เดี๋ยวอยู่กันในเกมดาวนิวโฟกันอีกแล้ว ไม่ใช่เกมอีกแล้วสิ อยู่ในเกมกันดาซีเวิลด์ นะแล้ววันนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปให้จานที่สิบนะครับ ฉันรู้สึกว่าภารกิจเลย เอาเอาโอ้โห จะร้องไห้ ขอร้องไห้แป๊บนึงได้ปะ ทำไมต้องเป็นฉันนี้ด้วยไม่ต้องเป็นด่านนี้ด้วย ฉันไม่อยากเล่นเกมนี้อีกแล้วเกมนี้มันฆ่าฉันเกมนี้มันทรยศมาก โอ๊ยโอ๊ยติดติด โอ๊ยติดติด โอ๊ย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  ไม่ต้องส่งมาเพื่อนถ้ากำลังได้ดูไม่ต้องส่ง เดี๋ยวหนูบายบาย มึงกล้าป้างอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไม ผู้การน่าเป็นเกย์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าคำว่าแหกโค้งเป็นยังไง นะคำว่าแหกโค้งยังไม่เจอ Twisted เลยนะสักตัว ไม่เจอ Twisted เลยสักตัวนะไม่ต้องไปถามหามัน ทุกคนเข้าลิฟต์อันนี้เราขอเดินแล้วกัน โอ้ยโอ้ยติดโอ้ยโอ้โหชั้นนี้มีเอ่อ เอา นี่ไงเชื่อยังคำว่าแหกโค้งอะแหกโค้งอะคะรู้จักปะ รู้จักปะล่ะแหกโค้งอะแหกโค้งอะคะ แหกโค้งอะแหกโค้งอะคะแหกโค้งอะ แล้วก็ไม่แหกโค้งได้อะครับทำไมอะทำไมอะคนมันเก่งอะคนมันเก่งอะ แหกโค้งเป็นนะแหกโค้งเป็นแหกโค้งเป็นด้วย แหกโค้งเป็นนะ แหกโค้งทำไมก็ไม่รู้เพื่ออะไรก็ไม่รู้เลย อุ๊ย ฉันนี้ฉันรักฉันนี้ฉันชอบฉันนี้ เฮ้ยฉันรักฉันนี้ฉันนี้น่ารักมากเพราะว่าฉันชอบฉันนี้ฉันนี้ดูสวยงามแบบ มันเลิศอะแบบหลบได้อะ สมมติว่า Twisted เดินมาใช่ไหมแล้วเราก็รีบวิ่งใช่ไหมวิ่งแบบเนี้ย แล้วเราก็ หามุมตรงเนี้ยแล้วเราก็มาหลบตรงเนี้ย เออเนี่ยหลบตรงเนี้ยเลยนี่ ได้ แล้ว Twisted ก็ไม่เจอเรายกเว้นชิมโพที่มันจะเจออะไรเพราะว่าทุกอย่างชิมโพมันเอ่อ number one <laughs> <laughs> เนี่ยฉันจะหัวเราะใส่ชิมโปทำไมเนี่ย ฉันว่าฉันไม่เจอรูสเตอร์เลยเซอะ เมื่อกี้ฉันถูกฝาไปหรือเปล่า เสือคนโดนงับหรือเปล่า อืมโอ้ย โอเคฉันแรกมี อีกกึ่ง ฉันแรกมีน้องกุ้งนะ น้องกุ้งสุดแสนอันตราย ที่มักจะกินหรอก สวัสดีคอสโมตกใจหมดเลยนะ ฉันตกใจนายนะ โอ้ยโอ้ยติด ใครตายวะ เสียงคนตายหรือเสียงคนโดนงับกันนะ โอ้ฟังไม่ถูกเลยโอ้ยดูไม่ถูกดูไม่ออกเลย ไม่รู้ว่าแคปซูลหรือแคปซูลปลอมเนี่ย โอ้ยโอ้ยจะเก็บแคปซูล เขาคิดเถอะ รวมวิจัยกุ้ง อืม เป็นไปกันหมดแล้วอะ อยากให้เราคนเดียวใช่ปะ ไปกันหมดแล้วใช่ปะ โอ้ ว้าว ไม่ได้เหลือเราคนเดียวฮะ อยากจะไปแหกโค้งแหกซอย หน้าปากซอยปั้น บ้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือนะ เอา โอ้ยตกใจป๊อปปี้ ฮายป๊อปปี้ เพื่อนมาหลบตรงนี้ได้นะ ทิชามาเร็วทิชาทิชาป๊อปปี้ ป๊อปปี้ where are you ไปเข้าลิฟต์ คุณเป็นเก่งอย่างนะ เออ มารยาทคืออะไร ฉันไม่เข้าใจฉันข้ามแล้วกันนะ ฉันนี้เจอตัวละครใหม่อีกแล้วเหรอ ฉันเกลียดตัวละครนี้มากเกลียดเปียร์โอ้โหกู๊บ แน่ใจนะวิ กู๊บจะจับฉันได้อ่าฮะเธอเคยทำให้กู๊บจับฉันได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่ามากเลย คราวนี้เราจะช่วยเพื่อนปั่นเครื่องบ้าง ดูสิ มีเครื่องไหมโอ้แหละ อ๋อไม่มี อ่ะ โอ้กู๊บอะเซิร์ฟอะเซอร์ ไอ้กรุ๊ป ไม่ได้มากรุ๊ปสวัสดี ฉันติด อยากให้กรุ๊ปเจอ อยากให้กรุ๊ปมองแต่กรุ๊ปก็ไม่มองแล้วในสายตา ฮ่าฮ่าฮ่ากูไม่มองแล้วในสายตาที่เขาจับจ้องฉัน เดี๋ยวฉันไปหาเครื่องที่สามให้นะเพื่อน กูไปจับจ้องฉันในสายตา กู มองฉันเป็นฝุ่น และที่สายแค่นั้นแหละ ฮะคือสามเหรออืม เล่นเก่งกันจังเลยนะทุกคน ฉันไม่ได้ปั่นเลยสักเครื่อง อ๋อก็คิดว่าตกใจหมดเลยก็คิดว่าดูออก ไป go อังอังอังก็อัง ตักเจนอยากให้กูเห็นจัง สวัสดีกู เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค เอ่อเอ่อไฮกูไม่เห็นฉันเลยเหรอ คุณไม่สนใจฉันคุณเกลียดฉันอีกู เอ่อกู Are you okay? อืมเครื่องที่สี่อยู่ไหนอ่ะ เราจะไม่ออกห่างไกลนะฮะกลัวตาย กลัวตายแบบกลัวตายเลยนะ แต่เปิดเสียงนิดนึงแล้วก็ โอ้ใครตายจะบอกป๊อปปี้เบทราม เพื่อนมาแล้วมาแล้วโอ้ยตัวบ้าอะไรเจอตัวบ้าอะไรเจอตัวบ้าอะไรเจอโอ้ยไปไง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  ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องฮิวเราก็ได้นะ โอ้ออกไม่ทันอ่ะออกไปไม่ทันอ่ะ ออกไปไม่ทัน ลูกอม แฮฮอน กล่องช็อกโกแลตบละ อ่าสงสารคอสโม อย่าตายนะคอสโม เราจะฉันสัญญาว่าฉันจะเลี้ยงดูนายไม่อย่างดีฉันก็ไม่ทิ้งนายเลยสักครั้ง ฉันเชื่อมั่นในตัวนายนะคอสโมแต่ฉันรู้สึกว่าทำไมคอสโมตัวเตี้ยเท่าเราเลยฮะ คอสโมสู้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 นะเพื่อนสู้สู้สู้นะเพื่อนอย่าตายนะ ถ้ากูตายฉันจะร้องไห้หาแม่ โอ้โหฉันเดิมนะฮะ โอ้โหตัวเดิมได้ไหม แม่จะจัด What โอ้ ขำ อันก็อาฟาไก อยากเจอกูบ แต่เราก็เจอกูบนะ อยากเจอตัวมิน อุ้ยเจอเครื่องปั่นแล้วตรงนั้นตรงนั้น เด็กจะมินอ่ะ ไม่เจอตัวมิน แต่ก็เจอไม่ได้ คนยิ่งตัวเล็กอยู่ก็จะจับได้ง่าย ฮ่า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 เออไอ้กุ้งอะไอ้กุ้งนะไอ้กุ้งนะไอ้น้องกุ้งอะสงสัยคอสโมจังที่คอสโมหายตัวสงสัยคอสโมที่เราหนึ่งหัวใจที่ต้องเปิดปันให้เราสงสารคอสโมอ่ะอืมเพื่อนไม่ต้องลากมาทางนี้นะลากมาฉันตกแน่เอาเออเอาไฟจอยไลน์โอ้หายไปแล้วหนึ่งคนหายโอเคคอสโมอย่าตายคอสโมอย่าตายคอสโมอย่าตายโอเคคอสโมอย่ารอคอสโมคอสโมอย่านะฮะอย่านะครับคนนี้คือกลัวอยู่ครับไม่กลัวอย่ายุ่งกับผมไม่กลัวอย่ากลัว Are you okay? กรอบกรอบมากกรอบกรอบจริงๆกรอบมากๆเลยครับกรอบหวานหอมอร่อยชัวร์อืมสงสารคอสโมอ่ะเออเราก็จะไม่มีเอ่อทิชายังอยู่ไหมอ่ะทิตาทิตาอยู่ไหนทิตาชุบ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 อู้มันออกไม่ทันอ่ะเพื่อนอีกหัวใจโอเคเหลือสามเหลือสามเอ่อ <laughs> ลดโอกาสไฟปิดกลัว เกียนเพื่อนนะโอ้ Oh my god แคปซูลอืมอืมเออเอออืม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 อืออืมเออเอออืมไปแล้วไปไม่ไปทางนู้นดีกว่า ขอร้องให้มีโรเจอร์ก็ตัวขอร้องให้มีโรเจอร์ก็ดีแล้ว จะได้ไม่ว้าวุ่นอะไรขนาดนี้ ชีวิตฉัน มันอนาถ อนาถกรอบหอมอร่อย เขาพูดเลยอาชิว alright ฉันต้องเล่นโซโล่นะ อีบักทิชาเธอฆ่าเพื่อนฉันทำไมอีทวิสเต็ด ปั่นคนเดียวเงียบ สบายสบาย อืม โอ้ ฆ่าอะไรก็ได้นะ แล้วใช้ไปก่อนเลยไม่ได้ใช้เลย กูกลัวรถดี เอือ